คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสายลับสามมิติซึ่งฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่พี่ป๋อต้องสู้กับโจรและก่อนถ่ายทำพี่ป๋อก็ได้มีการซักซ้อมคิวบูดูสักก่อน
ทีหลังเอาน้ำมาให้กินสั้น
ตายตาย ซ้อมคิวบูกับทีมงานและชาเลตเนี่ยนะ แอะพระพี่ป๋อคะแล้วโจรที่ยืนกันว่างๆเนี่ยทำไมไม่ไปซ้อมกับเขาล่ะคะคุณเพ่ คุณผู้ชมค่ะนอกจากพี่ปอแล้วนักแสดงอีกหนึ่งคนที่จะต้องทำการบู๊ในวันนี้คือน้ำตาล
เว้ยมีลูกเปล่า
แอะ แต่ดูมันว่าน้ำตาลนั้นจะเกิดอาการกลัว
ที่กลัวเลยค่ะ
แต่เจ้ว่ากลัวนะคะ
ที่กลัวเลยค่ะ
งั้นไปดูภาพกัน
โอ้เป็นตำรวจที่กรี๊ดดังกว่าโจรอีก ตายแน่เลย ป้าอีนี่สลบอยู่นี่เลยค่ะ
มันจะได้ขึ้นตั้งแต่เอฟเฟกต์นี้ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะ ตึ้งตึ้งตึ้งประมาณนี้มันจะกระจายไปตึ้งตึ้งตึ้งพอดี
มันจะแรงมากป่ะ
ไม่แรงมาก
ไม่แรงมาก
ครับ
บ้าง ไอ้ที่ยิงนี่มัน มันดัง เท่ากัน มันเท่ากันเลย ไม่อยากเป็นคนเก่งเลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกโอ้โหหกนัด
มาเป็นไข่มังกรเลย ป้าป้าป้า
นั่นไงถ้าภาพมาขนาดนี้แหละยอมรับมาซะดีๆเถอะค่ะน้ำตาลว่ากลัว
ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไป
คุณผู้ชมคะนอกจากเอฟเฟกต์ระเบิดและเสียงปืนที่ทำให้น้ำตาลนั้นรู้สึกหวาดกลัวการถ่ายทำฉากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น้ำตาลต้องกังวลยิ่งกว่านั่นคือการที่ผู้จัดสั่งมาว่าตอนถ่ายทำจริงน้ำตาลห้ามกระพริบตา
พี่ต้นห้ามกระพริบตาค่ะเราก็เลยบอกว่าไม่กระพริบตาก็ได้
มันต้องอย่างนี้สิคะน้ำตาลนักแสดงมืออาชีพอย่างเรา
เราก็เลยบอกว่าไม่กระพริบตาก็ได้เราจะหลับตาตั้งแต่แรก
เอ๊ะน้ำตาลคะ นั่นมันใช่วิธีแก้ปัญหาเหรอคะคุณนะอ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 ัง คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้ำตาลพยายามซ้อมยิงโดยไม่หลับตาอยู่นาน น้ำตาลก็พร้อมแล้วที่จะถ่ายทำจริงซึ่งผลที่ออกมาก็คือ หลับตา
สุดสุด
ดังนั้นการถ่ายรอบสองจึงต้องตามมาติดติด
เฮ้ยทางนี้ดีกว่าว่าพวก เหงื่อออกมือหมดแล้วเนี่ย โอ้ยาก
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรอบสาม
ทางนี้ดีกว่าว่าพวก
อุ้ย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 ปืนปืนระวังระวัง ไปเลย
แอะน้ำตาลคะ ลื่นหรือเข่าอ่อนเพราะเสียงปืนกันแน่คะเนาะอ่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 ะ